มาดูเอ็นแก้วเพื่อนๆ เวลาต้มเอ็นแก้วเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้เนี่ยครับ กว่ามันจะได้ขนาดนี้เวลาต้ม ใช้เวลานานมากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆบางคนถามมาว่าใช้เวลานานไหมในการต้มเอ็นแก้ว ผมว่าเวลาต้มเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ถึงจะได้ขนาดนี้ที่ร้านผม เนี่ยมาดูตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คือหั่นแล้ว อันนี้คือได้แล้วนะครับเนี่ยหั่นแล้วเนี่ย ผมจะหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้ครับ สังเกตดูเอามาดูตรงนี้ เนี่ย สังเกตดูว่าเวลาต้มได้เสร็จปุ๊บเนี่ยสีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ จริงๆสีเอ็นแก้วจะเป็นสีขาวๆนะครับพอต้มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีเครื่องเทศมีซอส ที่มันซึมเข้าไป นะ ลองทำดูเพื่อนๆใช้ซอสแตกซิกนะครับเนี่ย ใช้ซอสแตกซิกตัวนี้นะแบบเนี้ย นะครับเนี่ยใช้ซอสแตกซิกลองทำดูพอเราต้มเสร็จปุ๊บมันจะซึมเข้าไปแบบเนี้ยมันจะสีจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสีลักษณะแบบเนี้ยนี่เอ็นแก้วเนี่ยผมต้มตั้งแต่ตอนหกโมงครึ่งอ่ะลองลองลองหันไปหานาฬิกาได้ในหกโมงครึ่งเห็นไหมเนี่ยนี่คือหกหกหกโมงครึ่งแล้วตอนนี้มันกี่โมงละ อ่าลองลองดูเข้าไปข้างในดิปึ๊บเนี่ย ตอนนี้มันจะสิบเอ็ดโมงละอ่ะเห็นไหม บางที่สามชั่วโมงยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยนี่ตัวนี้ยังแข็งอยู่ นี่ยังแข็งอยู่นะตัวนี้ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่แข็งตัวไหนแข็งผมก็ยังไม่ไม่ผมจะไปต้มต่อผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยตัวนี้มันได้แล้วเนี่ยครับทั้งทั้งที่เราหย่อนพร้อมกันนะ หย่อนหย่อนเอ็นแก้วพร้อมกันซื้อมาในสิบโลนี่ต้มพร้อมกันเลยไอ้นี้ยังไม่ได้ครับเนี่ยนะตัวนี้มันจะมืดๆหน่อยไม่เป็นไร เนี่ยแต่ตัวนี้ได้แล้วนุ่มแล้วเนี่ยครับเนี่ยนุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะจิกให้ดูเห็นไหมขาดแล้วเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย นี่นี่นี่ได้แล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ยังแข็งอยู่นะแข็งอยู่ก็ต้องต้มต่อไปอ่า คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับบางคนทักมามาถามว่าเอ็นแก้วใช้เวลานานไหมผมจะบอกไม่ได้หรอกว่าเวลาต้ม สองถึงสาม ชั่วโมงคือต้มไปเรื่อยๆให้เช็คดูแล้วกัน ผมหย่อนแต่หกโมงครึ่งเนี่ยบางอันก็ได้แล้วบางอันสิบเอ็ดโมงเนี่ยอีกสิบห้านาทีสิบเอ็ดโมงยังไม่ได้เลย คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าเอ้ย ต้องห้านาทีนะเอ้ยต้องห้าชั่วโมงนะสามชั่วโมงนะสามชั่วโมง บอกไม่ได้แบบนั้น เราต้องหมั่นเช็คดูนะต้องหมั่นเช็คดูอันไหนได้แล้วก็ขึ้นมาหั่นหั่นหั่นอย่าปล่อยให้เละเละมากมันจะไม่ได้กินเอ็นแก้วให้มันมีอารมณ์ในการเคี้ยวเวลากรุบกรุบกรุบเอ็นแก้วต้องต้องให้ไม่ได้เคี้ยวบ้างถึงจะอร่อยครับถ้าใช้ซอสแตกซิกในเวลาต้มเสร็จปุ๊บเครื่องเทศกับซอสจะซึมเข้าไปในตัวเอ็นแก้วมันทำให้เอ็นแก้วนี่มีความหอมมีความหวานเอ็นแก้วนี่มันจะดูดพวกซอสเข้าไปนะเพื่อนๆนะมันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้ลองทำดูคนไหนจะได้ซอสแตกซิกไปต้มไปเรื่อยๆครับต้มไปเรื่อยๆเช็คไปเรื่อยๆครับทำไปบ่อยๆครับงานจะสอนเราเองว่าเฮ้ยได้ไม่ได้แล้วก็เอาขึ้นมาหั่นแล้วมาเคี้ยวดูเหนียวไม่เหนียวโอเคเดี๋ยวรีบขายของก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลองนี้ลูกลองนี้
เอาลุงน้ำเปิดให้นะ
เชิญนะครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟสีใน